บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อทรงแสดงความที่พระขีณาสพผู้มีจิตหลุดพ้นอย่างนี้ เป็นผู้มีวิญญาณอันผู้อื่นพบไม่ได้ จึงตรัสว่า เอวัง วิมุตตจิตตังโขเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อันเวสนตา ได้แก่เสาะแสวงหา บทว่า อิทังนิสิตัง ได้แก่ อาศัยชื่อสิ่งนี้ แม้สัตว์ ท่านก็ประสงค์เอาว่าตถาคตในคำว่า ตถาคตัสสะนี้ แม้พระขีณาสพก็เป็นบุคคลสูงสุด บทว่า อนะนุวัชโช แปลว่าผู้ไม่มี หรือผู้ที่ใครไม่พบ จริงอยู่ เมื่อถือว่าสัตว์เป็นตถาคต ก็ควรจะมีความว่าไม่มี เมื่อถือว่าขีณาสพ ก็ควรจะมีความว่าใครพบไม่ได้ ในนัยยะทั้งสองนั้น นัยยะแรกมีอธิบายดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่บัญญัติพระขีณาสพที่ยังดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นว่าตถาคต สัตว์บุคคล แต่เราบัญญัติพระขีณาสพผู้ปรินิพพานแล้ว ไม่มีปฏิสนธิว่า สัตว์หรือบุคคลได้อย่างไร อธิบายว่า ตถาคตไม่มีอยู่ จริงอยู่ ว่าโดยปรมัตถ์ ชื่อว่าสัตว์ไรๆไม่มี เมื่อสัตว์นั้นไม่มีอยู่ เทวดาทั้งหลายแม้เสาะแสวงว่าวิญญาณอาศัยอะไรดังนี้ จักประสบได้อย่างไร คือจักพบได้อย่างไร ในนัยยะที่สอง อธิบายดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าพระขีณาสพผู้ยังดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น อันเทวดาทั้งหลายมีพระอินทร์เป็นต้น พบไม่ได้โดยวิญญาณ จริงอยู่ เทวดาทั้งหลายพร้อมทั้งพระอินทร์ พร้อมทั้งพระพรหม พร้อมทั้งประชาบดี แม้เสาะแสวงอยู่ ก็ไม่อาจรู้วิปัสสนาจิต มรรคจิต หรือผลจิตของพระขีณาสพ ว่าอาศัยอารมณ์ชื่อนี้เป็นไป เทวดาเหล่านั้นจักรู้อะไรของพระขีณาสพผู้ปรินิพพานแล้ว ไม่มีปฏิสนธิ บทว่า อสตา แปลว่าไม่มีอยู่ บทว่า ตุจฉา แปลว่าว่างเปล่า บทว่ามุสา แปลว่าพูดเท็จ บทว่าอภูเตนะ แปลว่าด้วยเรื่องที่ไม่มี บทว่า อัปภาจิกขันติ ได้แก่ใส่ความ กล่าวตู่ บทว่าเวนยิโก ความว่า ชื่อว่าวินัยเพราะกำจัดทำให้พินาศ วินัยนั่นแหละ ชื่อเวนยิกะ อธิบายว่า ผู้ทำสัตว์ให้พินาศ บทว่ายถาจาหังภิกขุเว เน ความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เป็นผู้ทำสัตว์ให้พินาศด้วยเหตุใด บทว่ายถาจาหังนะวทามิ ความว่า หรือเราไม่บัญญัติการทำสัตว์ให้พินาศด้วยเหตุใด ท่านอธิบายไว้ว่า เราไม่ทำสัตว์ให้พินาศโดยประการใด และไม่บัญญัติการทำสัตว์ให้พินาศโดยประการใด สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น กล่าวหาเราว่า พระสมณโคดมเป็นผู้กำจัด และกล่าวหาว่า พระสมณโคดมทำสัตว์ให้พินาศ ว่าเราบัญญัติความขาดสูญ ความพินาศ ความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่ ทั้งกล่าวตู่ด้วยเรื่องที่ไม่มี ว่างเปล่า เท็จ และไม่เป็นจริงว่า ตถาคตบัญญัติความพินาศแห่งสัตว์ บทว่า ปุพเพจะ ได้แก่ในกาลก่อน คือครั้งตรัสรู้ณมหาโพธิมันทสถาน บทว่า เอตระหิจะ ได้แก่ ในบัดนี้ คือในเวลาแสดงธรรม บทว่าทุกขังเจวะ ปัญญเปมิทุกขัสสะนิโรธัง ความว่า ตถาคตอยู่ที่โพธิมันทสถาน ยังไม่ประกาศพระธรรมจักรก็ดี แสดงธรรมทั้งแต่ประกาศพระธรรมจักรก็ดี ย่อมบัญญัติสัจจะสี่เท่านั้น จริงอยู่ในสัจจะสี่นั้น สมุทัยอันเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์นั้น พึงทราบว่า ทรงถือเอาด้วยทุกขศัพท์ ส่วนมรรคที่ให้ถึงนิโรธนั้น พึงทราบว่า ทรงถือเอาด้วยนิโรธศัพท์ บทว่า ตัตระเจ ได้แก่ ในการประกาศสัจจะสี่นั้น บทว่าปเร ได้แก่ บุคคลผู้ไม่สามารถรู้แจ้งแทงตลอดสัจจะทั้งหลาย บทว่า อักโกสันติ ได้แก่ ด่าด้วยอักโกฏวัตถุสิบ บทว่า ปริภาสันติ ได้แก่ปริภาสด้วยวาจา บทว่า โรเสนติ วิเหเสนติ ได้แก่ ประสงค์ว่าเราจะโกรธขึ้น จะเบียดเบียน บทว่า คัตเตนติ ได้แก่ให้ประสบทุกข์ บทว่าตัตระ ได้แก่ในการด่าเป็นต้นเหล่านั้น หรือในบุคคลอื่นเหล่านั้น บทว่าอาคาโต ได้แก่ความโกรธ บทว่า อัปปัจจโย ได้แก่ความเสียใจ บทว่า อนะพินันทิ ได้แก่ความไม่ยินดี บทว่า ตัตระเจ ได้แก่ ในการประกาศสัจจะสี่นั่นแหละ บทว่าปเร ได้แก่ บุคคลผู้รู้แจ้งแทงตลอดการประกาศสัจจะสี่ บทว่า อนันโท ได้แก่ ความดื่มด่ำด้วยความยินดี บทว่า อุปพิลาวิตตัง ได้แก่ ความดื่มด่ำด้วยอำนาจความปลาบปลื้ม บทว่า ตัตเรเจ ได้แก่ในการประกาศสัจจะสี่นั่นแหละ บทว่า ตัตระ ได้แก่ในสักการะเป็นต้น บทว่า ยังโขอิทังปุพเพ ปริญญาตัง ความว่า ขันธปัญจกะนี้ใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำหนดรู้แล้วด้วยปริญญาสาม ที่โพธิมันทสถานก่อน บทว่า ตัตถะเม แปลว่า สักการะเหล่านี้ อันเขากระทำในขันธปัญจกะนั้น ท่านอธิบายไว้อย่างไร ท่านอธิบายไว้ว่า ความคิดว่าสักการะเหล่านี้จะมีในเรา หรือว่าเราจะเสวยสักการะเหล่านี้ไม่มีแก่พระตถาคตในขันธปัญจกะแม้นั้น และมีความดำริเท่านี้ว่า ตถาคตย่อมเสวยสักการะของขันธปัญจกะที่กำหนดรู้แล้วแต่ก่อนนั้น และขันธปัญจกะย่อมเสวยสักการะเหล่านี้ บทว่า ตัสมา ความว่า ก็เพราะเหตุที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่น ผู้ไม่สามารถแทงตลอด สัจจะทั้งหลาย จึงพากันด่าซึ่งพระตถาคต ฉะนั้น คำที่เหลือพึงทราบโดยนัยยะที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ บทว่า ตัสมาติหะภิกขเว ยังนะตุมหากัง ความว่า การละฉันทะราคะ แม้ในสิ่งที่ไม่เนื่องกับตน เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้น พวกเธอจงละสิ่งที่ไม่ใช่ของพวกเธอเสีย บทว่ายถาปัจจยังวากเรยะ ความว่า เธอปรารถนาโดยประการใดๆ พึงกระทำโดยประการนั้นๆ บทว่า นะหิโนเจติพันเต อัตตาวา ความว่า พระเจ้าข้า สมณพราหมณ์ทั้งหลายกล่าวหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้นั้นว่า ไม่ใช่ตัวของเรา ไม่ใช่รูปของเรา ไม่ใช่วิญญาณของเรา บทว่า อัตตนิยังวา ความว่า แม้บริขารมีจีวรเป็นต้น ไม่ใช่ของเรา บทว่า เอวะเมวะโขภิกขเว ยังนะตุมหากัง ตังปชหถะ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงคันธปัญจกะนั้นแลว่า ไม่ใช่ของท่าน จึงทรงให้ละเสีย แต่ก็ไม่ใช่ให้เพิกถอนหรือตัดขันธปัญจกะ แต่ให้ละมันเสียด้วยการกำจัดฉันทราคะ พึงทราบวินิจฉัยในคำว่า เอวัง สวากขาโต นี้ดังนี้ แม้จะนำมาแต่ปริวัตตะสามรอบ จึงถึงฐานะนี้ก็ควร โดยปฏิโลมจะย้อนกลับมา ตั้งแต่เปมะมัตตสักขปรายานะ จนถึงฐานะนี้ก็ควร บทว่า สวากขาโต ความว่า ตรัสไว้ดีแล้ว คือง่าย เปิดเผย ประกาศแล้ว เพราะเป็นธรรมที่ตรัสไว้ดีแล้ว ผ้าฉีก ผ้าขาด ที่เขาเย็บทำเป็นปมไว้ในที่นั้นๆ ผ้าคร่ำคร่า ท่านเรียกว่าผ้าเก่า ในคำว่า ชินนะปิโลติโก ผู้ใดไม่มีผ้าเก่านั้น ผู้นั้นนุ่งผ้าใหม่แปดศอกบ้าง เก้าศอกบ้าง ชื่อว่าผู้ขาดผ้าเก่า ธรรมแม้นี้ก็เป็นเช่นนั้น ก็ในคำนี้ไม่มีภาวะ อย่างผ้าขาดที่ฉีกที่เย็บที่ทำเป็นปม โดยการล่อลวงเป็นต้น อันหนึ่ง หยากไย่ท่านก็เรียก ปิโลติกะ แต่ขึ้นชื่อว่าสมณะหยากไย่จะอยู่ในศาสนานี้ไม่ได้ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า พวกเธอจงกระจัดสมณะหยากไย่ จงกวาดสมณะกองขยะ จงลอยสมณะแกลบ ผู้ไม่ใช่สมณะ แต่สำคัญตัวว่าเป็นสมณะ เสียจากพระศาสนานั้น ครั้นกำจัดสมณะผู้มีความปรารถนาลามก ผู้มีอาจาระและโคจรลามก จงเป็นอยู่บริสุทธิ์ อยู่ร่วมกับผู้บริสุทธิ์ มีสติจำเพาะหน้า แต่นั้นมีความพร้อมเพรียงกัน มีปัญญารักษาตัว จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ธรรมนี้ย่อมชื่อว่าขาดผ้าเก่า เพราะขาดสมณะหยากไย่ด้วยประการฉะนี้ บทว่า วัตตันเตสังนัตถิ ปัญญาปนายะ ความว่า วัตตะของภิกษุเหล่านั้น ถึงความไม่มีบัญญัติ หาบัญญัติไม่ได้ พระมหาขีณาสพเห็นปานนั้น ย่อมเกิดขึ้นในศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วอย่างนี้เท่านั้น ก็พระขีณาสพเป็นฉันใด พระอริยบุคคล มีพระอนาคามีเป็นต้นก็เป็นฉันนั้น บรรดาอริยบุคคลเหล่านั้น พระอริยบุคคลสอง นี้คือ ธรรมานุสารี สัทธานุสารี ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรค เหมือนที่ท่านกล่าวไว้ว่า ธรรมานุสารีบุคคลเป็นไฉน ปัญญินทรีย์ของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผลมีประมาณยิ่ง ย่อมเจริญอริยมรรคมีปัญญาเป็นเครื่องนำ มีปัญญาเป็นประธาน บุคคลผู้นี้ท่านเรียกว่า ธรรมานุสารี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล เป็นธรรมานุสารี ผู้ตั้งอยู่ในผล ชื่อว่าทิฏฐิปัตตะ ก็สัทธานุสารีบุคคลเป็นไฉน สัทธินทรีย์ของบุคคลใด ผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล มีประมาณยิ่ง เจริญอริยมรรค มีศรัทธาเป็นตัวนำ มีศรัทธาเป็นประธาน บุคคลนี้ท่านเรียกว่า สัทธานุสารี บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งโสดาปัตติผล เป็นสัทธานุสารีบุคคลผู้ตั้งอยู่ในผล ผู้น้อมไปด้วยศรัทธา ด้วยคำว่า เยสัง มะยัง สัทธามัตตัง เปมะมัตตัง นี้ท่านประสงค์เอาเหล่าบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาที่ไม่มีอริยธรรมอย่างอื่น แต่มีเพียงความเชื่อ เพียงความรักในพระตถาคตเท่านั้น จริงอยู่ เหล่าภิกษุผู้นั่งเริ่มวิปัสสนาเกิดความเชื่ออย่างหนึ่ง ความรักอย่างหนึ่งในพระทศพล เธอก็เป็นเสมือนความเชื่อนั้น ความรักนั้นจับมือไปวางไว้ในสวรรค์ ในว่าภิกษุเหล่านั้นมีคติที่แน่นอน ส่วนเหล่าพระเถระเก่าๆ เรียกภิกษุเหล่านั้นว่า พระจุลโสดาบัน คำที่เหลือในที่ทุกแห่งง่ายทั้งนั้นแหละ จบอรรถกถาอลคัททูปสูตรที่สอง